สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอะไรเธอ
Butcher
Butcher นะคะ นั่นแหละ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันครบรอบนะคะ anniversary 1 year ค่ะทุกคน คุณก๊อฟนะคะ
ไม่ใช่
ก็พามากิน Butcher นะคะ มีคนเลี้ยงค่ะ
ใครเลี้ยงครับใครเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงครับไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง
<laughs> มันเลี้ยงค่ะไม่เกี่ยวไม่เลี้ยงกูก็เนื้อ คนนี่คือน่ากินมากๆเลยนะคะ ปิ้งย่างค่ะ อันนี้ก็คือข้าวกระเทียม น่าอร่อย ใช่ไหมเธอ
ขอหน่อย
หืม
ข้าวกระเทียมด้วย
อร่อยมาก อร่อยไหม ตามจริงเราจะไปกินชาบูกันนะคะ แต่มีคนบางคนอยากกินปิ้งย่าง
ใครบอกใครบอก
เราบอกเองเพราะเราอยากไปกิน แต่เธอไม่ยอมไป นี่
อ่ะ
หมึกตัวใหญ่มากเลยทุกคนนี่น่ากินมากๆเลยอ่ะ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้เลยค่ะ ร้านเล็กๆน่ารักกระปุกกระปิกดูเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะ นี่คือรายการอาหารนะคะทุกคน มันจะมี289กับเท่าไหร่นะเธอ399
499
499นะคะ ก็เป็นแบบพวกนู้นก็จะเป็นแบบเนื้อวัวอะไรประมาณนี้ด้วย เนื้อดีๆขึ้นมาใช่ไหมนะคะเราเน้นเนื้อนะคะ เราไม่เน้นผักค่ะ เราเน้นแต่เนื้อเนื้อเนื้อ ดูหมึกค่ะ ตัวใหญ่มาก ทางร้านก็จะมีบริการกรรไกรด้วยนะคะก็ประมาณนี้แล้วก็ตัดได้ นี่ หมึก ตัวใหญ่มากๆเลย คนนี้ จิ้ม น้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มอะไรวะคุกกี้ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เนี่ยครับนี่เป็นขนมปังกระเทียมนะครับ ข้างในจะมีชีส
คือ ว้าย นี่ทุกคน ทุกคนนี่นะคะเราก็จะกินแบบนี้กุ้ง ที่น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็ของผัก นี่เนี่ยไก่ป๊อปร้อนๆดูน่ากินมาก นี้เลยนะคะ อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในนะคะ ร้อน ลองแจ้งกับผัก อร่อยไหม อันนี้คือของมาเสิร์ฟแล้วนะคะ สั่งมาเพิ่ม วันนี้นะคะหมู น่ากินมาก ราคา289สั่งไม่อั้นนะคะกินเท่าไหร่กินไปเลยค่ะ แต่ถ้ากินไม่หมดเขาปรับนะคะเถอะ แบบบาง เราไม่เน้นเนื้อเราไม่เน้นผักเราเน้นเนื้อ เน้นเนื้ออย่างเดียวนะคะคุณก๊อฟเขาเน้นเนื้ออย่างเดียว <laughs> เธอเลย ถ้าทุกคนเราก็จะกินแบบนี้ เราก็จะจิ้มก่อน น้ำจิ้มสุกี้นะคะคือเด็ดมาก นี่เลยแล้วก็ แล้วแต่คนชอบนะคะว่าจะใส่เยอะใส่น้อย เราก็จะใส่สองชิ้นค่ะเพื่อความอร่อย ดูค่ะมันก็จะหอม เราจะกิน
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
ค่ะ ดีกว่าอาหารร้านนี้ก็คือพนักงานใช่ไหม บริการดีมากนะคะพนักงานน่ารักมากมากินกันได้นะคะใส่ใจลูกค้ามาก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 คือเดินมาถามตลอดคือแบบอยากได้อะไรไหมคะเพิ่มเติมไหมคะอะไรแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ผมไม่เยอะด้วยนะคะมี บริการถึงตัวถึง เนื้อในถึงตัวถึงเนื้อเลย <laughs> ถึงโต๊ะนะคะประมาณถึงโต๊ะเอ้ยใช่ บริการน่ารักมากๆเลยประทับใจมากๆเลยนะคะ
เนี่ยมาซื้ออยู่
<laughs> อย่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวะ
ดูสาธิตวิธีการกินของคุณก๊อฟนะคะ อ่ะ อ๋อ อุ้ยหมดอุ้ย ตบมือคือเห็นไหมบอกเลยว่าหมด หมดนะคะตอนนี้ วิธีนี้คือ work ค่ะแต่วิธีเมื่อกี้ไม่ work วันนี้คือแบบ คุณก็เขาแบบใช้ง่ายเป็นพิเศษ <laughs> ปกตินะบ่นนะคะ ไม่ค่อยทำให้ค่ะแต่ตอนนี้เขา ทำให้เป็นพิเศษค่ะ เมื่อกี้ให้ดูนะคะ ว่ามันกินได้เต็มคำแล้วก็แบบ คำเดียวคือจบนะคะดูทำแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ ทุกคนนี่เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกินอะไรกินเต็ม อันนี้นะ อร่อยมากเลยค่ะ หอมคือแบบ ตาดู โชว์ นะคะทุกคนดูหอยก๊อฟมันกินเยอะมากดูของเรา
ผมมาตั้ง6ก้อนครับ
กินไปนะ
แม่
ของมันเนอะ
ของ Janji ตั้ง6ก้อนครับเมื่อกี้
ของมันนะเมื่อกี้นะ เอ๊ะ ไม่เอาของเราอร่อยกว่านะคะทุกคน
บูลลี่ว่ะ
ของคุณก๊อฟไม่อร่อย ช็อกโกแลตมีชิปด้วยนะคะ ดูน่ากินมากๆ นี่นะคะคืออิ่มมากๆเลย2 ทุ่มแล้วนี่ก็เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบหก เดี๋ยว
24
27
ใช่กันเนี่ย
วิว เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็จะไปดูหนังนะคะทุกคน Happy Anniversary ค่ะ ดู มื้อนี้ฮะเสียก๊อปเลี้ยงค่ะ มื้อนี้เสียก๊อปเลี้ยงค่ะทุกคน
ใครบอก
ชน อย่าเอิด ชนกัน อ่ะชิมนี่ชิมของเราหน่อย ลองคำเดียวเออถ่ายอยู่ เร็ว ชิมไม่น้อยเร็ว
ไม่ใช่ไม่เราหน่อย
เออเธอชิมก่อนเธอชิมก่อนดู นี่ค่ะทุกคนนี่ของเรา หนักไม่ได้
ไงกินไม่หมดแล้วโยนให้คนอื่น
วันนี้เสียก๊อฟรวยเลี้ยงเลย เธออย่าเอ่ย กี่มื้อแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะเราก็จะมาแลกป๊อปคอร์น9 บาท เราก็จะมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ป๊อปคอร์น9 บาทหรือไม่ใช่ไหมเธอ
ใช่
จะได้ไหมคะดูค่ะ แลกซื้อ9 บาทนะคะทุกคน ได้กล่อง9 บาทนะคะทุกคนน่ากินมากได้กล่องใหญ่มากเลย ดูค่ะ ไปพอ แล้วเราจะไปดูหนังที่โอเชียนนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ดูหนังเสร็จแล้วนะคะ เรื่องไอ้คุณหล่อลวงนะคะ ก็คือ กี่ชั่วโมงเธอกี่ชั่วโมง ดูสภาพนะคะคือแบบ
กว่านะ 12 ชั่วโมง
ห้างปิดแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา
ทุกวันเข้าไป
12 42 45นะคะ ทุกคน ห้างปิดหมดแล้วนะคะ แล้วก็สวิต ดินเนอร์เสร็จแล้วนะคะวันนี้ ก็คือพรุ่งนี้คุณก๊อฟนะคะ มีเรียนเช้า แต่ก็ยังเดินเออระเหยนะคะอันนี้ฉันก็ ชุดนักศึกษายังไม่เปลี่ยน
กินต่อไหม กินต่อไหม
ไม่เอาแล้ว
ทิ้งเลยนะ
จริงเลย เอาว่ากำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคนวันนี้ก็ปิด vlog แค่นี้นะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เธอเร็วปิด vlog ก่อน อย่าลืม subscribe
อย่าลืม subscribe นะ
เธอเฮ้ย อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะ